เรามาดูผลงานกันหลุมต่อไปครับหลุมที่4หลุมพา5หลุม4ครับ
โปรดิวครับ
โปรแป้ง
โปรดิวครับ
อ๋อยังใช่ไหมครับเป็นผลงานของโปรดิวก่อนนะครับ
ดิวมาร์คลูกครับ สร้างจินตนาการ
โปรดิวจะออกด้วย driver นะครับ มาดูกันผลงานของ สมาชิก ใครจะออก ช็อตแรกดีที่สุดได้ระยะที่สุดมาดูกัน สวยครับดีดีดีเอาใหม่เอาใหม่
จะซ้ำหรือจะไป drop ซ้ำดิ
อ้าว
ต้องซ้ำดิ
มาดูช็อตหนึ่งของโปรแป้ง นะครับที่หลุม4พา5
ใครมาเล่นกับเราเนี่ยก็โปรทุกคนเลยนะ
อ้าวไปทางนี้เหรอครับ ผมกำลังจะไปทางนู้นเลย
เดี๋ยวเราจะแก้ fade นะครับโดยการให้บอลให้ลูกกอล์ฟมาอยู่ทางขวา
ลองมาดูกันการแก้ของโปรแป้งจะได้ผลขนาดไหนลองมาดูกันนะครับ สวย
โอ้ตรงด้วย
โอ้โปรแป้งระยะเท่าไหร่ลูกนี้
เอาประมาณ350
ถึงไหม ถึงไหมโปรเอาเรื่องจริงมาพูดเอาเรื่องจริงมาพูด
ไปเล่นสนามใดไหนนี่แม่งตีทะลุหมดเลย
200 200จะถึงเปล่า200โอ้
ทีนี้มาดู
เอา
คุณเก่งพี่เก่งเอ้ยพี่ต่อ สวย อุ้ยเฉียดเฉียดนิดนึง
ต่อจบเลย
6ครับ อ้าว เฟดไม่ได้เหรอ อ้าวเมื่อกี้ผมบอกว่าตีเฟดไง ทำไม ผมไม่รู้
ความเข้าใจเริ่มไม่ตรงไม่
ก็เห็นบอกว่า dogleg ไปด้านนี้
ตกเลขขวาตกเลขขวา
ลงตัวแล้ว
เหรอ พาเขาไปลงทุ่งไหน โอ
สวยครับพี่แสงนี่ระยะ250น่าจะมี
้นี่อาจารย์ผมมาแล้ว
มาดูกันพระเอกตัวจริงของเราพี่พัทยา
ตัวเก่ง
ตั้งแต่หลุม2มาออก driver ได้ระยะดีทิศทางดี
ตัวเก่งของก๊วน
ทำงานง่ายมากเลยเรามาดูกันหลุมนี้
มีพลังด้วยครับทีนี้
โอ้อ้าวยังอยู่ยังอยู่ครับ
ดอกโอ้โหมันมีลม เฮ้ยมันจะไหวป่ะวะ
ยังอยู่ยังอยู่ครับระยะก็ประมาณสัก250ถึงเกือบ 300
200 ค่ะ200กว่าจะอยู่ค่ะ
ไปไหนแล้ววะ
250ครับ ออกขวาไปแล้วของโปรแป้งครับโปรแป้งใช้ไม้อะไร
นั่นไง
5ครับผม
เหล็ก5นะครับ
ประมาณ180หลา
180หลาเรามาดูกันโปรแป้งจะได้ระยะที่เท่าไหร่ของช็อตที่2ของหลุม4พา5มาดูกัน
เราเคยถามในกลุ่มไปแล้วว่ามันขยับอย่างนี้เป็นไรไหม
เขาว่าไง เป็น
ไม่เป็นไรครับ ถ้าลูกไม่กระเยื่อน นะฮะวางองศา ให้ดีนิดนึงนะ
สวย
สวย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 
ระยะประมาณ
น่าจะได้แค่150หรือเปล่า
150 160โดยประมาณ
โทนะคะ นายคะ
มาดูช็อต2ของทางพี่แสงครับ
แก๊งนี้โฟตลอด
สวยครับพี่แสง เกือบ200 200 220พี่แสงเลือกใช้ไม้อะไรครับหัวไม้อะไร
นะคะ
ไม้5ครับ
สายเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไร
มาดูช็อตของพี่พัทยา ไป เลย
เปิดกินนี่นะ
โมเดลจะเลือกวางตำแหน่งตรงไหน เพื่อให้เล่นง่าย
ต้นปาล์มนั่นน่ะ
ต้องไปที่อนุสาวรีย์อย่างเดียวเลย
สวยเว้ย cut fade
ใช้ได้
cut fade
ไปแป้ง
อ่ะ มาของเราเลข8
มาดูกันช็อต3ใช่ไหมโปรแป้ง
ใช่ครับ 3ครับจะวางที่
ช็อต3
วางไปทางปลายชายต้นไม้ ต้นอะไรนะ
ต้นกล้ามปู
ก้ามปูอ่ะก้ามปูทางด้านซ้าย
ฝั่งด้านซ้ายนะครับโปรแป้งเรามาดูกันโปรแป้งเขาจะตำแหน่งได้ดีมากน้อยขนาดไหน
แล้วก็ marking ไปที่ ใบหญ้าสักใบหนึ่ง
คุยมากเลย
มากเลย เมื่อวานสอนเขาไว้เยอะฮะ ถ้าตีให้เขาไม่ได้เนี่ยจะอายเขา
นะ
คนที่สอนก็เป็นตากล้อง เป็นไงฮะ
สวยมาก
ลาบไปเลย
ทหารราบ ทหารราบ เรามาดูช็อตวางขึ้นกรีนครับของโปรแป้ง โอเคระยะได้ แต่ทิศทาง
อ้าว
เหว อีครับ4ขึ้น on เพื่อจะ save พา เรามาดูช็อต ของพี่แสงกัน เอาละมีการบ้านเพิ่มแล้วครับพี่แสงมีการบ้านเพิ่มแล้ว
เข้ากล้องเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ไอ้ลูกผมเบา
เอาพี่แสงขึ้นเลยเดี๋ยวแก้ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาเรามาดูช็อตที่2แก้
ช้าๆนะนิ่งๆ
ไม่แต่เมื่อกี้แม่งลื่นไงไม่ใส่ถุงมือ
สวย อันนี้ ช็อตพัตของโปรแป้ง
เชื่อในสายตาตัวเองครับ ลงโอ้โหนิดเดียว
โอ้แป้งกูตามไปนะมันไม่ลงแต่เกิดมึงลงก็สวยมากเลยอะ
นิดเดียว ถือว่าครับผม